สวัสดีค่ะ วันไม่ดีนะคะ วันที่ฤกษ์ไม่ดีไม่เป็นมงคลประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2565 ได้แก่วันที่ 5 พฤศจิกายน ตรงกับวันเสาร์ค่ะ วันที่ 10 พฤศจิกายน ตรงกับวันพฤหัสบดี ฤกษ์ไม่ดีวันที่ 11 พฤศจิกายน ตรงกับวันศุกร์ ฤกษ์ไม่ดีวันที่ 15 พฤศจิกายน ตรงกับวันอังคาร ฤกษ์ไม่ดีวันที่ 20 พฤศจิกายน ตรงกับวันอาทิตย์ค่ะ ฤกษ์ไม่ดีนะคะ วันที่ 24 พฤศจิกายน ตรงกับวันพฤหัสบดี ฤกษ์ไม่ดีวันที่ 27 พฤศจิกายน ตรงกับวันอาทิตย์ และวันสุดท้ายของเดือนนะคะ วันที่ไม่ควรทำการมงคลใดๆนะคะ ก็คือวันที่ 29 พฤศจิกายน ตรงกับวันอังคารค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ